เฟี้ยวฟ้าวเจอเต่าสีทองหลงทางกระดองขึ้นลายอักขระคอหวยแห่ตีเลขเด็ดวันที่สองพฤษภาคมหกหก สำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ได้ประกาศเลื่อนการออกรางวัลสลากเป็นวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื่องจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมตรงกับวันแรงงานคอหวยต่างเสาะแสวงหาเลขเด็ดเลขดังวันที่สองพฤษภาคมหกหก จากบุคคลที่มีชื่อเสียงเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดล่าสุดทางดาราสาวเฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงริงโก้ได้ออกมาโพสต์ภาพเต่าสีทองขนาดใหญ่ที่บังเอิญเดินหลงทางมา บนกระดองนั้นยังมีลายที่ดูคล้ายกับอักขระหรือยันด้วย โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่าเต่าทองหลงทางมาจะเก็บไว้เลี้ยงต่อไหม พรุ่งนี้วันโชคลาภเอาแบบนี้ละกันเมื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต่าทองหลงทางมาหาก็จะเป็นเต่าของกัลยาณมิตรทุกท่าน เต่าเอ๋ยน่าเอ็นดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้โชคลาภกับกัลยาณมิตรเนอถ้าพรุ่งนี้กัลยาณมิตรได้โชคกับเต่าทองนี้อิง จะตั้งชื่อให้ชื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องเต่าหลงโชคเนอเจ้าตัวน้อยหลงทางก็ให้โชคกับกัลยาณมิตรนะ และหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นและร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากด้านคอหวยก็ไม่พลาดที่จะตีเลขเด็ด งวดนี้